ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเป็นรายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่นั่นเองครับ
พร้อมกับเนื้อหานะคะที่สนุกสนานและมีสาระให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และคุณผู้ชมทุกคนค่ะ
ทุกวันเสาร์ตอนเช้า สิบเอ็ดโมงตรงนั่นเองครับผม และวันนี้ครับเป็นวันแรกที่เราเปิดรายการ ผมจะขอพูดถึงการอยู่ร่วมกันนั่นเอง
อืม
ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องมีจิตสาธารณะกันบ้างครับ พี่เก๊เคยเห็นไหมครับ บนทางเท้าหรือว่าบนทางเดินเนี่ยจะมีร้านค้าร้านขายของ ไม่ว่าจะเป็นร้านมอเตอร์ไซค์หรือว่าร้านซ่อมรถยนต์เนี่ย
ค่ะ
จะเอาของหรือเอาอะไรเนี่ยมาวางเต็มทางเท้าเกะกะ ปิดทางเดินเท้าเต็มไปหมดเลย
เห็นค่ะ นอกจากรถบนถนนที่ติดแล้วนะคะ บนฟุตบาทก็คือกว่าจะเดินได้ก็มีข้าวของเต็มไปหมดก็เรียกได้ว่าสัญจรไม่สะดวกเลย
นั่นน่ะสิครับผม แล้วถ้าไม่เห็นแก่ส่วนรวมแบบนี้ประเทศชาติเราจะเจริญได้ยังไงครับ
ก็นั่นน่ะสิคะ
งั้นเราไปชมคลิปละครสั้นกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันนะคะ กับตอนยึดฟุตบาทค่ะ
โอ้โห ไปฉี่มายังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย เมื่อไหร่จะใส่
ใกล้แล้ว
เร็ว
ใจเย็นๆ จะเสร็จแล้ว
ลูกค้าโทรมาเร่งแล้วเนี่ย
ใส่ปุ๊บ บิดได้เลย
I love you จริงๆไม่กิ้งกอกขาวโบ๊ะตรงรุ่นเลยเนี่ย แม่คู่บอกเลยโอ้โหเนียนกิ๊บเลย นั่นตบเลยนั่นแน่นั่นแน่
อ๋อ
มีใจละเดินช้ามีใจ
เออพี่คะ
ขา
พี่วางของเต็มฟุตบาทขนาดนี้แล้วคนอื่นเขาจะเดินยังไงอะคะ
อุ๊ยถ้าผ่านไปไม่ได้แวะพักใจที่ร้านพี่ก่อนก็ได้นะ
เออแต่ว่าหนูต้องรีบไปมหาลัยไงคะพี่
เด้มหาลัยหรือจะสู้มหารักอุ้ย
เชียบ ค่ะ
อันนั้นนั่นระวังโดนล้อนะเดี๋ยวมันอาย ชุดแต่งรถอยู่หลังร้านแต่ที่ชุดแต่งงานอ่ะบ้านพี่มีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปขอเลย
เออพี่คะเอาเวลาที่มาเล่นเพอร์เจอร์อะเก็บของพวกนี้ดีกว่าไหมคะพี่วางเกลื่อนฟุตบาทแบบเนี้ยใครมันจะเดินผ่านไปได้ต่อมสำนึกอักเสบได้ไงคะพี่
นี่น้อง มันจะไปยากอะไร น้องก็แค่เดินอ้อมไป น้องก็ไปต่อได้แล้ว
โหพี่ แล้วมันเรื่องอะไรที่หนูจะต้องเดินอ้อมลงถนนเกิดรถชนขึ้นมา จะว่ายังไง
รถชนให้เรียกประกันแต่ถ้ามีใจให้กันให้โทรหาเรานะกิ้งก้างมาได้
เชีย
เฉียบ้าเฉียบออะไรกันเนี่ยพี่พูดอย่างเงี้ยมันเห็นแก่ตัวชัดๆนี่มันฟุตบาทสาธารณะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เก็บให้ก็ได้แต่ต้องใช้เวลาสองวันนะน้องนั่งรอก่อนไหมสองวันเองนะมานั่งกับพี่ก่อนมา
โอ้ยทุเรศ
เล่
ไปแล้ว
โอ้โห เด้งๆเลยเด้งๆเลย อย่างแน่นเลย แน่นปักแน่นกักอยู่ตรงรุ่นเลย
ฟิตเปียะ
จะเสร็จกี่โมง เอ้ยรถคันเนี้ยลูกค้าไลน์มาตามนานแล้ว
เสร็จแล้วพี่ เออว่าแต่ในร้านมันไม่มีที่จอดแล้วนะพี่
ก็เอาไปจอดฟุตบาทข้างๆดิวะ เลยอย่ามึงตรงนี้ไม่ต้องขายแล้วมึงพอแล้วพอแล้ว
พี่
ไร
พี่
ไร
เรือหายแล้วพี่ ตาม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 
ตำนานในการจีบสาวใช่ไหมเดี๋ยวสอนให้ทำงานก่อน
หายแล้วพี่ตำรวจมา หรือว่าตำรวจเขาจะรู้ว่าเรานำเข้าอะไรหนีภาษีอะ
รอรออะไรหนีดิ หนีดิ
เฮ้ยมาแล้วพี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยพี่พี่ความลงฟุตบาทไปเลยพี่ โอ้ยโอ้ยพี่ เฮ้ยพี่ พี่ เฮ้ยโอ้ย อะไรวะพี่
อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะครับ
คุณตำรวจสงสารผมแล้วครับ
เปล่าครับแค่ยังไม่อยากให้รีบตายอยากให้อยู่รับโทษก่อนนอกจากจะลักลอบขายของหนีภาษีแล้วเนี่ยยังเห็นแก่ตัวยึดฟุตบาทมาเป็นที่ทำมาหากินส่วนตัวเอาเปรียบสังคมอีกการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยมันต้องเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาบ้างประเทศไทยไปไม่ถึงไหนสักทีเพราะมีแต่คนอย่างพวกคุณเยอะเกินไปต้องเอาไปเก็บในคุกด่วน ไปโรงพักกัน
ไปไม่เอาอ่ะ เก็บรถก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนช่วยเก็บ
ตำรวจแบงค์พันตก
มาครับไปเลยครับไปนอนเล่นในคุกก่อนนะ
ไม่ว่าง
ไปไป
โอ้ยไม่ได้รถชน
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
เชียบ
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปละครสั้นตอนยึดฟุตบาทนั่นเองบอกเลยว่าทำเอาสะเทือนไปทั้งวงการคนเห็นแก่ตัวเลยนะครับเนี่ย
ต่อมสำนึกคืออักเสบสุดๆคือถ้ามาเจอพี่นะหืมจะจัดการให้เลย
แต่แต่แต่ คนอื่นเนี่ยจะคิดเหมือนพี่เกดหรือเปล่าเนี่ยสิครับงั้นเราลองไปฟังความเห็นของผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ
ไปค่ะ
มันเป็นพื้นที่สาธารณะอะค่ะ มันเป็นพื้นที่ส่วนรวม คือคนต้องใช้เดินไปเดินมา พวกเขาเล่นยึดฟุตบาทไป ไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่ทำให้คนเนี่ยต้องเดินไปเสี่ยงตายบนถนนเพื่อหลบนะคะ แล้วทางนี้ทำทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เสี่ยงตายค่ะ มันมันไม่ถูกต้องเลย มันใช่เหรอคะ
ก็พูดยากเหมือนกันเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้มีทุนที่เอาไว้ขยายร้าน คือผมเข้าใจเห็นใจนะครับ ว่าต่างคนต่างทำมาหากิน ผมว่าทางเดินทางเท้าก็ควรจะแบ่งกันใช้ เพราะว่าผมอยู่แถวนี้มาก็ไม่เคยเห็นใครเดือดร้อน เขาก็เดินหลบเดินผ่านกันปกติ มอไซค์ก็สะดวกมีร้านซ่อมใกล้บ้าน
ก็รู้สึกว่าไม่โอเคกับการกระทำของคนเหล่านั้นน่ะค่ะ แล้วก็ยิ่งเป็นช่วงที่แบบฝนตก อะไรอย่างเงี้ยด้วย คือมัน มันแบบโคตรลำบากอะ เพราะว่าเราต้องเดินลงมาตรงข้างถนน ใช่เปล่า แล้วแบบบางทีรถ รถเทิร์นผ่าน อะไรอย่างเงี้ย รถผ่านมันก็น้ำกระเด็นใส่เราได้ อะไรเงี้ย
จริงๆเข้าใจเลยนะครับว่าทุกคนต้องทำมาหากิน แต่ว่าการที่เอาฟุตบาทในในเรื่องของสาธารณะเนี่ยมาใช้ผลประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้ว แต่ที่ยังมีอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเรามาทำกันเยอะ มันก็ชินหน่วยงานที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยครับก็อาจจะต้องเข้ามาดูแลจัดที่ทางให้คนที่ทำมาหากินเนี่ยเขามีที่ทางที่ทำมาหากินได้ได้ถูกต้องเนี่ยครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อส่วนรวม ไม่ใช่ปล่อยมันเป็นแบบนี้จนทำให้เราชินไปเอง
เอาจริงๆเนี่ยผมเห็นด้วยแล้วก็เข้าใจกับพี่ๆเขาทุกคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พี่ไรเดอร์ก็จะมองว่าเห็นใจคนทำมาหากินด้วยกัน แต่ว่าการมองแบบนี้ก็จะทำให้ปัญหานี้ไม่สามารถที่จะแก้ได้ เพราะว่าเรามองมันเป็นเรื่องเคยชิน
ถูกเลยครับผม เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยการมีจิตสาธารณะเนี่ยเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องมีอยู่ร่วมกันด้วยครับ
ถูกต้องค่ะ และสมบัติสาธารณะนะคะ เราก็ต้องช่วยกันดูแล เพราะว่ามันคือเงินภาษีของพวกเราทุกคน
โดยเฉพาะคนเจนใหม่ๆอย่างเราครับ บ้านเมืองต้องมาก่อน
บ้านเมืองต้องมาก่อน
สถาบันพระปกเกล้าขอเชิญน้องๆเยาวชนเข้าร่วมโครงการ ประกวดสื่อเพื่อสร้างสำนึกพลเมือง ในรูปแบบภาพยนตร์สั้นความยาว สามถึงห้า นาที พร้อมชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท คุณสมบัตินักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช อายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี
รับสมัครตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันพระปกเกล้าค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรายการแล้วพบกับต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ทุกวันเสาร์นะคะ สิบเอ็ด โมงค่ะ เจอกับพวกเราได้สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Hey yo my name is O ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเพราะว่า I love you
เออลองจบยังคะ เบลมีเรื่องจะบอกอะค่ะ
จะบอกรักเราอ่ะแตง
บอกให้เลื่อนรถออกไปหน่อยนะคะ คือมันจอดขวางหน้าบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวมีรถช่างต่อเติมขนของเข้าออกทั้งวันเลยอะค่ะ พอดีเบลกำลังต่อเติมบ้านอะ
ทำไมเรื่องมากจังเลยอ่ะที่นี่มันที่ส่วนรวมจะจอดตรงไหนก็ได้นะ
ใครขวางก็เทปูนไปพร้อมกับทางเข้าหน้าบ้านเลยค่ะ
ไม่กลัวหรอก
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 